จ้าตอนนี้เขากำลังจะเดินขึ้นเขากันค่ะ นู่นปะก้อย
สวัสดีค่ะ
กับพี่พรอยู่ตรงนู่น
วันนี้โลกบางทองค่ะ
โอเคจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งให้น้ำกันด้วยค่ะ พี่หวานกับหมูเพิ่นไปของเทิงแล้ว เพราะว่าไอ้มาคนละขั้นจ้ะ
หืมร้อนเลย
ป้าเราไปกับเขานู่นแหละ เดี๋ยวเขาจะเรียกอีก สวยสวย ฮะ อยู่นี่
เอาตีเอ้ยอยู่ใช่ไหม
อยู่ หนูรออยู่
แม้เขาก็อยากให้ไปดูไอ้สวยเลือกได้เราก็อดไม่ได้
ใช่ เราก็ผ่านไม่ได้ อันนี้แหละ สวยเลือกได้ของเราแล้ว เก็บเลยพี่
มันแน่ว้าย
เอาอะไรล่ะตุ๊ก
มันอดไม่ได้เห็นไหม
เอาไปทำแหนมพี่อ๋อย
ฮะ
เอาไปทำแหนม
นี่ไงดูดิเหมือน
แหนมเห็ด อร่อย
หนูเก็บ
ดอกเล็กก็เอาไว้ค่ะ
ของอะไร
นี่แหละ นี่แหละ เห็ดมันปูเหมือนกัน
ดำเหรอ
บอกว่าเห็ดมันปูเหมือนกันจ้ะ
แต่ก็เอา
มากนี่ค่ะ
ได้เยอะไหม
นี่ อู้ เต็มเลย
โอ้ย
นู่นจ้ะ นู่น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 
กระแดะขึ้นมา
พี่อ๋อยไม่เก็บเหรอพี่อ๋อย
ฮะ
ไม่เก็บลองชิมหน่อยเหรอ
เออ
ดอกเล็กหรือดอกใหญ่
เอาดอกเล็กๆ
พอ
จ้ะ
เอาดอกเล็กหรือดอกใหญ่
เอาดอกเล็กๆไม่ใหญ่มาก
ตีหน้าตาเป็นไงวะ
นี่แหละมาดูสิ เห็ดหนังแกะ
แล้วมันเอาไปทำอะไรได้ปะ
เราไม่รู้จะ
เอาไปทำผัด เอาไปทำต้มยำ เอาไปทำได้หลายอย่าง แต่ว่า ก็ต้องต้มก่อน
เอาที่มันกินไม่อันนั้นไม่กินเยอะๆเลยเนาะ
เอาพรเป็นคนเดียวนะ
โอ้โหจุดนี้แกก็สบายใจแล้ว
นี่จ้ะ
โหสวยอะตรงจุดเมื่อกี้
สวยมากเลย
เดี๋ยวพี่เอาถุงใส่นะ
จ้ะถุงเลยพี่ เอาแยกไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอีกป่านึง
อันนี้ไม่สวยนะเห็ดหนังไก่เนี่ย
จานไม่สวยแต่มันอร่อย
แต่มันมีจุดสวยกว่านี้อีก จุดบนนู้นน่ะโคตรสวยเลยอะ
ปกติจะต้องเอา มีดตัดก่อนจ้ะ บ่ได้มันสกปรก
อุ้ยตุ่มเนี่ย
จ้ะพี่
ขอโทษด้วย
จ้ะ
เออน้องตียังไม่ได้ตัด
ไม่ตัด
มีแต่ดันเหลืองมันเห็ด มีสีเหลืองมันเห็ดมองหา
เออ
ไปอยู่ข้างล่างเหรอ
เยอะเยอะ ไปอยู่ข้างบน
ไปอยู่ข้างบนแกไปเจอจุดใหญ่นั่นไง
ที่เราเจอกันปะ
ไม่ใช่หรอก
ก่อน
จุดใหญ่เลยละ
ยังไม่ถึงป่าที่เราไปเลยแก้ปัญหา เอาไปขูดหนังขูดหน้าเอา
เนี่ย
ได้ นั่นแหละสวยๆเลย
อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหไม่ต้องคุณขอบคุณหรอกโอ้โหไอจุดบนนู้นนะสูงสุดนู้นนะ
เนาะ
เป็นผืนเลยขาวเป็นผืนเลย
เพียบเลยใช่ไหมพี่โอ้โห
อืม
ที่นี่มันเยอะจริง
นี่เยอะนะ
ไม่ปีนี้เยอะไง ดูนะสิ
ใช่พี่พรไปเก็บนู่นข้างหน้าหนูนะ
อันนี้
พี่อะ
ๆนะ
เก็บรถ นู่นน่ะเสียงนั่งคุยกันจ้าจ้าจ้าแจ๊ะอยู่
ฮะ
จ้ะ นั่งคุยกันรอจ้าจ้าจ้าแจ๊ะอยู่ว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตัดหน้าแล้วก็ ตากแห้งเลยค่ะ นี่ค่ะดอกเล็กๆใช่
ดอกน้อยๆสวยกว่า แต่มันทำไมมีอะไรกินเยอะแยะเลย
แมงกินมัน
มันอร่อยมันก็เลยกิน
ฮะ
มันอร่อยมันก็
แต่เห็ดเหลืองมันไม่ค่อยกินนะ
โอ้เห็ดเหลืองมันเข้าไม่กินพี่อ๋อย เดี๋ยวหนูไปทำให้กินเลย เดี๋ยวหนูไปผัดให้
อืม
เดี๋ยวหนูไปผัดให้เจ้ากินเลย
เออลองชิมเนาะ
เอออยู่บ้าน
กินวันนี้เลย
พี่หวานเออเดี๋ยวผั
เขาปะเขากินด้วยไหมพี่วันนี้
ดให้ดู
ใคร
กิน
กิน
เอางั้น
เดี๋ยวหนูผัดให้ชิมพี่อ๋อย
ผัดเห็ด นู่นแน่ให้กลับนู่นแน่
หนู
ดู
ผัดให้ชิม
นู่นแน่ บอกให้มานอนให้มานอนนะ
ผัดกะเพรา ผัดกะน้ำมันหอยผัดกะเพรา
เออ
ได้หมด
อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วไม่สวย
จ้ะ
เอาสวยๆข้างหน้านู่น
จ้ะ
ป้าก้อยทิ้งป้าก้อยไว้นี่เนี่ย
เนาะ
พี่หวานหนูวานรับใส่ถุงให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ดีกว่าใส่อย่างนี้เลยดีกว่า
สวยค่ะ
รับหัก
เหมือนแกะจริงๆนะ
เนาะ
แกะนอนอะ
ตัวขนแก่เนาะขอบคุณค่ะ
โอ้โหไอ้พันนี้เนี่ยตาย หนักตาย
เต็ม ตัดเลยพี่บ่า
เดี๋ยวหนูถือเองได้เดี๋ยวพี่ถือ
จ้ะ เอาตะกร้านั้นมาให้หนูถือ
อ๋อไม่ถือได้
ไม่รู้ค่อมเลยอะ
ยังไม่เต็ม
เอาท่อมรถ
อู้ตายเราก็ไม่รู้เนาะ
ดูค่ะ
ป้าก้อย เขาจะไปกันแล้ว
ใช่ เหมือนเราเลย
ได้ยินไหม
คันทะเลอย่าง
ดูค่ะเต็ม
ตีเอ้ยเลือกเอาสวยๆตี
จ้า อ่ะ มันสวยหมดแหละ จ้า
ของพี่ก็มีที่ตากแห้งนะเอาไปตากได้นะ
เดี๋ยวเอาไปหมดแหละ
ตากบ้านไอ้แมวก็ได้
จ้ะเพราะว่ามัน
นั่นแหละ
เออเอาของพี่ไปเพราะพี่ไม่ใช้
ได้ มันจะได้แห้งแห้งทันอ่ะพี่
พี่ไม่ได้ใช้
หลายๆเครื่อง
เออจริงด้วย
ใช่
แห้งทัน
นี่ค่ะเต็มเลย
ตี
ฮะ
ตรงนู้นมันสวยกว่านี้
ไหนตรงไหน
ข้างหน้านู้นนะ
เหรอ
โอ้
เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้หมดก่อน ไปหมดละ
อันนี้เล็กดิ
เออเนี่ยพี่พรชอบ
เล็กนี่ชอบใช่ไหม
จ้ามันอร่อย
อร่อยมันกรอบ
เอออย่างนั้นหาเล็กๆอย่างนั้นนะ
แต่ให้ตักให้นั่นจะไปตากให้พ่อ ทีหนูก็ส่งไปพี่ ถ้าไม่ได้ลงไปเมืองไทยหนูก็ ตากส่งให้แก
แกชอบกินค่ะ
แล้วไป ตากแห้งแล้วไปทำมันใหญ่ไหมล่ะ
มันก็เละ
ก็เราก็เขาก็ไปจะกินก็ไปแช่น้ำก่อน
เออฮะ
มันอะไรดงมันเนาะ
โอ้โห พอ
พอแล้วหมดแล้ว
ไม่สวย
โอ้ตีตา ใช่เหรอ โหนี่ไงไม่ใช่เบบี้นะนี่ ใหญ่นะนี่ อือหือ จ้า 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 เดี๋ยวรอป้าก้อยด้วย ป้าก้อย แกคงไม่ขาดเราหรอก นี่ค่ะ เยอะเห็ดเยอะ พี่เพิ่นสวนจากใจเลยจ้ะ นี่ค่ะดอกไหนเพิ่นย่างผ่านไปเลย ติด ดอกมันใหญ่เนาะ โอ้โห เอา ไอ้
จะไม่ใส่ตัวนี้มาแล้ว หรือว่าน้ำหนักมันเกิน แล้วป้าเนอะแต่ก่อนยังใส่ได้อยู่เลย เต็งจริง
อะไรเนี่ย
เขาบอกให้มาขอบ
พี่พรเก็บตรงนั้นมา
มันอ้วนขึ้นไงป้า ตกลงแกมายังป้าก้อยอะ
โอ้ยขา
มันอ้วนนะ ดอกเล็กก็มี ทิ้งไว้ก่อนดอกเล็กนะใครมาทำอะไรนี่ดูสิ มันเข้ามาเขียนเล่นน่ะ
ไม่ใช่ไม้เหรอ
พี่หวานดู
มันไม่ขึ้นอันนี้
อะไรเจ้านะ
พี่หวาน
โอ้อันนี้เอาให้เขาหรอกนี่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย
โอ้มันได้มาครึ่งนึง
มันมีคนเขียนเล่นเนี่ย ไม่รู้อะไร
สัตว์มั้ง
ไม่เอาหรอกค่ะเพราะว่ามันเขาต้องไปส่งออเดอร์ให้เขา
เดินผ่านกันไป
พี่ ไม่เอาไม่พี่อยู่จุดบนพี่จะไหลลงมา
ขี้อะไรเราเห็ดมันเน่า
เห็ด
โอ้เพราะว่าเราไม่ โอ้เห็ดพี่อีก ไม่เอาเอ้ย
พี่เห็นแล้วมันแค่ขี้ไม่เอา
เนี่ยขาใหญ่ดีตาโอ๊ย
จ้าขาใหญ่เนี่ย
ขาสวยพี่
มดเลย
อย่างนี้แหละอร่อย
แมวเขาตรงแล้ว เขาเดินแบบตรงๆเห็นแล้วก็เมิน เหมือนคนที่แบบว่าอิ่มจัด
กูไม่มากับพวกมึงแล้วเรียกกูจังเลย
เดี๋ยวแกเดินมาอุ้ยขาดูสิ เห็ดมันตายใส่กัน
แต่วันนี้แกเดินเร็วนะเพราะเขารู้ว่าถ้าเดินไม่เร็วอีหวานเก็บหมด ดอกสวยๆอะ
<laughs> เออเวียงเลยใช่ไหม
เรียกแล้วไม่มาแล้วเก็บแล้วล่ะ ไม่รอแล้ว พี่ด้วย
โอ้เห็ดตายใส่กันเลยค่ะพี่น้อง
แต่จุดสวยๆก็ไม่เก็บของเขาจริงๆ
โอ้ยนั้นขาเบลอเลยพี่หวานหนูขอตะกร้าได้ไหมคะ
ขาใหญ่ใหญ่
จุดสวยๆก็ไม่เก็บของเขา
โอ้ย
โอ้โห
ขาสวยเนาะ
อืม
ขามันแข็ง เราก็เลยเก็บเอา ไม่หรอกเพราะก้อยจะไม่ได้ออเดอร์
โอ้โหตีมันยังมีอีก
นะ
ป่าตรงนู้นนะ
เราเก็บแล้วก็วางไว้ไง
แล้วยิ่งไปข้างบนนู้นนะ
เนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอป้าก้อย
วันนั้นพี่กับไอ้แมวเดินหนีกัน เพราะมันเยอะ
เก็บรอป้าก้อยเลยทั้งนั้นนะ กลัวแกจะมา
นี่มาทางนี้นะเหลืองอะไรวะ
จ้ะ
มันเหลืองเห็ดอะไรเห็ดขาวๆเหรอเห็ดอะไรวะ
เห็ดหนังกะ แกะปะ
เห็ดหนัง
เห็ดแกะปะพี่
เออ
หนูใส่ถุงมือทีไรหนูเห็ดแตกทุกทีเลย
แต่ถุงมือเหรอ
เป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่
ไม่ถนัดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ถนัดมันเกาะเราไม่ได้สัมผัสดอกเห็ดไง
อ๋อ
แล้วมันก็แตก
เขาไม่ค่อยเอาเห็ดกันเนาะ เขาเอาบลูเบอร์รี่
เดี๋ยวจะถอดถุงมือเดี๋ยวนะพี่น้องใส่เพราะว่าพี่น้องบอกให้ใส่เนาะพี่ก็เลยใส่ค่ะ ที่ไหนได้ติด
ตามใจ FC หน่อย
ที่ไหนได้ติดซ้ำ เห็ดแตกมาสวยเลย นี่ดอกไม่สวยเนี่ย มันไม่สัมผัสเนาะ แล้วตีจะต้องถอดเอาละ ไม่สัมผัสดอกเห็ด ไปจ้ะ ไม่มาสักทีเนาะ
แกต้องมาแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่มาเดี๋ยวมันจะสายเกิน ไม่มัน
เดี๋ยวเขาก็จะรีบร้องอีกสิ
คือแกไม่ได้มาคนเดียวไง
รีบนะ จะหลงนะ
หลงสิ
ป่ามันมืดนะ กลับไปเอาอะไรนะ
กลับไปเก็บเหมือนเดิม ไม่ไปสักทีใช่ไหมพี่อ๋อย
อ๋อมันไม่ได้ไปทางโน้นหรอละบ้านเราอ่ะ
เราจะลงข้างเนี่ยเราออกแล้วค่ะ
อ๋อเราออกตรงนี้เหรอเห็นไหมเรายังงงเลยอ่ะ
ไม่ของเราจะต้องไปตรงนี้
เราจะไปอีกป่าไม้เราถึงรอป้าก้อยอยู่เราจะไปอีกป่า
ไปทางไหนพี่แมว
อ๋อยังไม่ได้ไปเอา
นาน
เนี่ยเอามันจุดออกไปเดี๋ยวก็ไปเจอเองนั่นแหละ
ถุงใช่ไหมไปป่าใหม่ใช่ไหม
แกจะรู้ป่าใหม่หรือเปล่า
ระวังมีดจะโดนนะ
ไม่อยากจะไปป่าใหม่อีกนะป่านี้ซ้ำแล้วว่าเราก็ไป
ใช่อะสิ เราจะได้ไปดูที่ใหม่
เปลี่ยนที่ใหม่มั้งสิเผื่อไปเจอ
ตรงนี้มันซ้ำแล้วอะเผื่อมันสวยกว่านี้นะตีนะ
อืม ก็นั่นแหละ
ข้างหน้านู้นนะป่านู้นเรายังไม่ได้ไปเหยียบกันไงตรงจุดนั้นน่ะ
ใช่แล้ว
อันนี้เราเหยียบ
ไม่เป็นไรเขาไม่มีปัญหาเขามี2 ถุง
มา ขึ้นมา
จ้ะจ้ะ
จุดนั้นมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เอาแล้ว ไม่แล้วอีป้าเนี่ยยังไงนะอีป้าเนี่ย
ก็นั่นแหละ ก็ถือว่านั่นแหละก็เลยจะเก็บรออยู่นี่แหละ ไม่หนูเก็บรอป้าก้อย เดี๋ยวแกมาแก ถ้าเกิดเดี๋ยวร้องไห้อีกนะ
โอ้
ร้องสิ กลัวนะเนาะ
เดี๋ยวโทรดีกว่า
โทรเลย
ชื่อเฟซกับชื่ออะไรนะ
วรวรรณปานเกิด
วรวรรณเหรอ
จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องที่ได้ถังหนึ่งแล้วตะกร้าหนึ่งแล้วจ้ะ เก็บรอบปะก้อยก็สิไปปลาไม้กันเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะวิดีโอนี้ที่ก็จะจบไปแค่นี้แล้วค่ะ พอกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวไปตัดขาอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะนี่จ้าเลยค่ะ ดูค่ะเวิงนะดูเวิงข้างหลัง ดอกสวยด้วย
ไหนน้องตี
ข้างบนนะเก็บอย่างง่ายเลย
นี่เขาเอาข้างๆหนูนี่ ดูขา
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
นั่นแหละ
เดี๋ยวพี่จะเกิด
ปลาก้อยมา
โอ้โหแบบ
อลังมาก
เป็นแสนล้าน
ไม่ใช่ร้าน
ดอกอะ
เก็บที่หลักป้าก้อย
ดู
อือหือ
โอ้โหยังอีกตั้งเยอะแยะ
อย่างนี้เลยล่ะ เก็บสิคะ
ขาสวยมากอะเนาะ
สวยวะเอาใส่อะไรวะ
ใส่ถุง
ใส่กล่องเลยนะ
เก็บได้นี่ตรงนี้เห็นปะ
ขาหน้า จะจับเอานะคะ
อุ๊บ สวยนะ
ไปแล้วเหรอสองพี่น้องนั่นอะ
สามแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ แบบโอ้โหแบบหนาแน่นมาก แต่ดอกมันไม่ใหญ่แค่นั้นเองอะ
ต้อง
เหรอ
เอาเหรอขามใหญ่นะ
ขาไม่ใหญ่เท่าไหร่
อ๋อ
มันไม่ได้ขึ้นในมอสไง
ไม่น่าเก็บหรอกถ้างั้น <laughs> มันต้องอย่างเงี้ย ปีนแบบนี้เลยจ้า
อย่าว่ากันนะจ๊ะเพราะมันเน่านะมันเน่าเราก็ไม่เอานะจ๊ะเพราะว่า
เมื่อวานต้องส่งลูกค้าค่ะ
มันดีต้องไปส่งลูกค้าแล้ว แล้วเราก็จะเก็บไปทำไมมันเน่ามันช้ำนะคะ พี่ก็ยังเห็นของเขา ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนพร
นี่
อยาก
จะกลับ2 วันนะลุยเก็บให้พรเลย
จ้ะ
กลับบ้าน ตอนนี้ก็ตากไปก่อน
อันนี้เอาให้เจ้าไปก่อน
อยากเอาใจอยู่นะคะ FC จ้า FC ก็ต้องเข้าใจ ผู้หาเห็ดนะคะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
เราอยากจะเก็บให้เนียนนะเนาะแต่ว่ามัน
จ้าใช่
เสียดายของ
อยาก จะตามใจทุกอย่างละจ้าแต่ว่า มันไม่เห็นอยู่เขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
นี่
มันก็ยากหน่อยนะคะ เพราะ FC ไม่ได้อยู่ ไกลๆ
ไปแล้ว เราต้องเก็บรีบไปแล้วค่ะ ป้าก้อยเจ้าทำอะไรของเจ้านี่
กินน้ำ
เนี่ยเต็มอยู่
เนี่ยเห็นไหมมันช้ำจ้ะ
เขานึกว่าเก็บช่วยนั่นนี่
เนี่ย FC ลองดูใกล้ๆนะคะเนี่ย
เดี๋ยวสิโอ้โห แม่จะแหกคอเลย
ช้ำจริงๆนะเนี่ย
ก็เอาของใส่เป๋าไง
ช้ำมาก อันนี้เด็ดหมดแล้วเอานะคะ
นี่ตรงนี้ ตรงมุมเนี่ยเห็นปะหรือแวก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 มีเต็มตะกร้าแล้วจ้า โอ้เดี๋ยวพี่วันแป๊บนึง
ดูป้าวิ่งช้าอยู่
เจ้า <laughs> เจ้าไม่มาก็เอามาให้สิจ้ะ
เยอะนะพี่
ขาแบบ
ก็เลยหอบเลย
ขาจริงๆนะนี่ แต่
ดิ
พี่เขานั่งรอเราแหละ
นี่จ้ะ โอ้ย
ป้าก้อยมีถุงบอ
ถุงมีใบเดียวนี่แหละโอ้โหเราจะพักแล้ว
เดี๋ยวเอา ดูดิขา
นะ
อยากได้กลับบ้านนะอย่างเงี้ย
เอาไปเลย
ดูสิ
แต่อีกหลายวัน
แต่เรายังอีกหลายวันเลย
เดี๋ยวอีกสองวันก่อนจะกลับนะเรามาลุย
อันนี้ให้ป้าก้อยก่อนลุงพูดไปงั้นแหละลุงให้ป้าก้อย
2 วันจะกลับนะมาลุยให้แก
ช่วยกันจ้ะ พอพี่มันรอเนาะ
ก่อนหน้านี้ก็ตากไป ตากกลับไปพร้อม
ใช่พี่
สุดยอดเลย เขาก็รอเราเนาะ
ก็ เดี๋ยวจะขอจบคลิปก่อนนะคะมันจะยาวไปนะ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจ้าแต่กล้า
ที่ป้านะ FC ทำใจแล้วอยู่ๆมึงจะตัดมึงก็ตัดไป ไม่มีล่ำมีลาเขาอะ
เขาก็ว่าอยู่ <laughs> อยู่เอ้าดูดีๆไปแล้วอ่านละ
ขอบคุณทุกกำลังใจไปโลด